สวัสดีครับ SC. Channel นะครับมาแล้วครับผม ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมในเรื่องของตัวรถขุดคูโบต้า U ห้าสิบห้า นะครับ ซึ่งเป็นรถที่ได้รับความนิยมนะครับในตอนนี้นะครับผม ก็ตัว U ห้าสิบห้า นี่ครับ เดี๋ยวถ้าเราดูในเรื่องของราคานะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับผมรวมระบบคิดเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ไหนจะเรื่องของ รองรับน้ำมัน บี สองศูนย์ นะครับ นี่นะครับผมตัวนี้ก็รองรับมานะครับผม วันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของ roller นะครับของตัว U ห้าสิบห้า นะครับผม ว่ามันมีกี่ตัวนะครับผมบางทีลูกค้าบางท่านก็มีถามเข้ามานะครับผม ถ้าเป็น roller ของตัว U ห้าสิบห้า นะครับ จะมีอยู่ทั้ง ทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ ห้า ตัวนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันจริงหรือเปล่า นี่นะครับผมตัว roller นะครับ นี่ตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แล้วก็ห้านะครับ ถ้าเราเทียบ ตัวของ kx หนึ่งหกหนึ่ง เมื่อก่อนนะครับ ตัว หนึ่งหกหนึ่ง เมื่อก่อนเนี่ยจะมีอยู่ สาม ตัวนะครับผม สาม ตัวเท่ากับว่าของสยามคูโบต้าเนี่ย เพิ่มเข้ามา สอง ตัวเป็น ห้า ตัวนะครับ ตัว roller นะครับ ตัวเดินนะครับผม roller ตัวเดินเนี่ยก็ถ้าเรามาเทียบในเรื่องของราคานะครับผม ก็จะอยู่อยู่ประมาณ สามพันสามร้อย นะครับผม แต่ละตัวนะครับ นี่ครับผม ตรงนี้จะมองได้ชัดนะครับ แสงสาดมาหน่อย นี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ roller ของคูโบต้า U ห้าสิบห้า นะครับ มี ห้า ตัวนะครับ ตัวเดิน พัฒนาต่อมาจาก kx หนึ่งหกหนึ่ง นะครับ ตระกูล ห้า ตันเหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นตัว ห้าจุดห้า ตันนะครับ ท้ายจะสั้นมานะครับ ตระกูล U ท้ายจะสั้นมาพิเศษนะครับ ไม่เหมือนกับตระกูล kx นะครับ นี่ kx ท้ายจะยื่นออกมาหน่อยนะครับ นี่ตระกูล kx นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดในเรื่องของราคากันหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน ถ้าลูกค้าใหม่เนี่ยก็จะเริ่มอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ประมาณ สองแสน กว่าๆนะครับ สองแสน กลางๆ แต่ถ้าเป็นลูกค้า เก่าที่เป็นลูกค้า A หรือว่า A plus เนี่ย จริงๆเราสามารถใช้สิทธิ์ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผม ลูกค้าของคูโบต้าถ้าเรื่องส่วนลดดอกเบี้ย A plus ก็ลดทันที สอง บาทครับ เกรด A ลดบาทห้าสิบ B นะครับ B ลด หนึ่ง บาท ซี ดี ลด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของสยามคูโบต้านะครับ ก็โอเคครับ วันนี้เรามาคุยในเรื่องของ roller นะครับผม โอเคครับผม SC. Channel นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทางพี่ๆไว้ด้วยนะครับ พี่ๆมีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ลงมาที่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวไว้รับชมคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม